มิ้วกี้ไปรยาโพสต์อีกครั้งเรื่องอดีตสามีถึงเวลาที่ทุกคนต้องรับผิดชอบ เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ปิดฉากรักลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับมิ้วกี้ไปรยากับอดีตสามีแดนนี่ ดานิเอล เบสซิ่งที่แต่งงานใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมานาน แปดถึงเก้า ปีแต่ไปกันต่อไม่ได้ต้องแยกทางกันในที่สุดซึ่งหลังจากทั้งคู่เลิกกันก็เจอดราม่าทันทีไหนจะเรื่องที่มิ้วกี้ลงรูปคู่หนุ่มหน้าตาดีที่หลายคนมองว่าเป็นแฟนใหม่จนกลายเป็นดราม่า move on ไวและทำให้เธอนั้นถูกเข้าใจผิดในเรื่องต่างๆนานาในขณะที่อดีตสามีไม่ชี้แจงใดๆมิ้วกี้ก็ได้โพสต์ขอให้อดีตสามีอย่างแดนนี่ออกมาชี้แจงในความจริงบ้างล่าสุดมิ้วกี้ได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมมิ้วกี้ไปรยามีใจความว่าความจริงกำลังจะปรากฏถึงทุกคนที่ต่อว่ามิ้วกี้เอาไว้มากมายเกี่ยวกับเรื่องของมิ้วกี้และคุณแดนนี่เข้าใจมิ้วกี้ผิดไปต่างๆนานาตัดสินมิ้วกี้ในทางที่แย่เพื่อนหลายคนจางหายเปลี่ยนแปลงผู้ใหญ่หลายคนไม่แม้แต่จะคุยกับมิ้วกี้ส่งผลกระทบต่อหน้าที่การงานของมิ้วกี้อย่างมากเพราะความเข้าใจผิดมิ้วกี้ได้รับผลกระทบต่อเรื่องนี้อย่างมากถึงเวลาที่ทุกคนจะได้รู้ความจริงและสำหรับชาวเน็ตที่ด่ามิ้วกี้เสียเสียหายหายตามสื่อที่ลงข่าวมิ้วกี้ถึงเวลาที่ทุกคนต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่ทำอดทนมานานแล้วค่ะมันถึงเวลาแล้วพร้อมกับระบุแคปชั่นเพิ่มเติมว่าฟางเส้นสุดท้ายไม่มีใครรู้ว่ามิ้วกี้ต้องเจอกับอะไรบ้างมันทรมานแค่ไหนเจ็บปวดแค่ไหนมันถึงเวลาแล้วท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับต่างออกมาแสดงความคิดเห็นส่งกำลังใจให้เธอจำนวนมาก